ตอบตอบมาหน่อยที่ทำเป็นรัก ทำความรู้จักและทำให้ไว้ใจ ตอบตอบมาหน่อยสนุกใช่ไหม ทำคนไว้ใจเกือบตายเกือบเสียคนหากว่าใคร คือมันหลอกอะ ยังพอจะหลบหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน คิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมจึงทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เลยดูดูนึกว่าเป็นคนดี เลยมาตั้งนานก็เพิ่งจะรู้อะลองลองคิดดูก็เลยยิ่งช้ำใจ เจอกับคำตอบที่มันเลวร้ายใจมีเท่าไรเจ็บใจเท่านั้นเลยหากว่าใคร คือมาหลอกอะ ยังพอจะหลบหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉันขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยล่ะ คิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมจึงทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูเลยดูดู นึกว่าเป็นคนดี เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูเลยดูดูนึกว่าเป็นคนดี ฮะ คิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เลยดูดูนึกว่าเป็นคนดี
เป็นไงล่ะ
จ้า จ้า
นี่ขนาดมีลูกตื่นเต้นหน่อยนะ
เขาเรียกว่าเป็นเป็นคนมีลูกบ้า
มันต้องอย่างนี้แหละ
ต้องต้องเป็นสายเออสาย entertain เนาะต้องเป็นน้องเลยงานไหนที่แบบมีความคึกคืนต้องน้องเลยอะนะทำให้แบบผู้คนในงานสนุกสนานตื่นตาและตื่นตัวด้วย